สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสอพารวย channel ครับ มื้อนี้ย่ำคำย่ำแรงครับโค้งสุดท้ายครับวันที่สามสิบเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้แอดกับแวะมาที่วัดป่าดงนาเพลินครับ มาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี โค้งสุดท้ายครับ มื้อนี้ก็สีพาพี่พน้องไปกราบนมัสการพระอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ว่าเพิ่นมีแนวทางเพิ่มเติมมีหยังแน่หรือเพิ่นฝันดีบ่ครับหลังจากที่ เพิ่นปล่อยตัวเลขแนวทางออกไปแล้วเพิ่นฝันดีไปหรือจังไดเดี๋ยวพี่น้องตามแอดมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าอาจารย์เล่าฝันดีไปครับครับสำหรับงวดนี้ครับ กราบนมัสการครับ
สาธุสาธุ
เอาอาจารย์ขึ้นมารูปดูแท้ขั้นนี่ไหม เบิ่งทะเบียนไว้ไหนเด้อครับทะเบียน พาหนะขั้นใหม่ของอาจารย์ครับ
งูกระแลนตัดหน้ารถ โอ้ยทางมือวัดมือวัดเวียนอุ้ย
เมื่อนี้งูแลนตัดหนาอีกว่าสั้นเพิ่นว่าพี่น้องครับ
งานไปดินบาทมือเศร้าใจเยอะคุณ
เมื่อเช้านี่บ่อาจารย์ครับ
งาน
งูแลนตัดหนาทะเบียนรถก็ สี่ห้าหกศูนย์อีกแล้วพี่น้องซับเอาเด้อ ก็อาจจะอยู่ในนี้ละ แต่ว่าแอดมัก สี่หกเด้อแอดมัก เลขมักเลขสอบสี่หกกับสี่ศูนย์นี่ละ อาจารย์แล้วว่าไปจังไดก็ลงที่สี่ศูนย์คือเก่าว่าสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปฟังว่าอาจารย์เป็นจังไดจังลงที่สี่ศูนย์ไปฟังน้ำกันครับ ให้ฟังอาจารย์แล้วว่าให้ฟังว่าเป็นจังไดคือลงแต่สี่ศูนย์ เอามองพี่เนาะอาจารย์เนาะ ครับครับเอาเดี๋ยวเข้ามานั่ง นี่ละรออาจารย์เราสิมาบอกให้ฟังว่าไปจังไดก็ลงที่สี่ศูนย์ว่าสั่นแล้วว่า มอนสีแมนหรอบ่ว่าสั่นแล้วว่า
ทำไมเปิดบาทกระลง หกร้อยสี่สิบ
เอ้า
เออ
ท่านเปิดบาทก็ลงหกร้อยสี่สิบอีกเดีอาจารย์
ไปเติมไปเติมน้ำมันรถกับเจ็ดร้อยสี่สิบวัดบืน้
โอ ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
อืม
เป็นยังไงยังติดแต่สี่ศูนย์แต่อาจารย์
โอ้ยจังว่าเห็นอย่างกับลงตาสี่ศูนย์คือเก่า
ครับครับ
อืม
ไป ขอโทษ อาจารย์ไปยังก็จังว่ามันลงที่ที่สี่ศูนย์ครับมันเป็นยังไงก็ครับผม
ไปตลาดไปเติมไปเติมน้ำมัน
โอ้ ครับ
เบิดบืนเต็มทางลงเกตร้อยสี่สิบเบิดบืนแล้วเขาว่า
มัดเบื่อนก็เจ็ดร้อยสี่สิบอีกทีห่วย
<laughs>
มีอย่างแน่อาจารย์ที่ลงเกี่ยวกับสี่ศูนย์
อันพระไม่เปิดบาทเงินเขาเจ้าใส่บาทนะเจ็ดร้อยสี่หกร้อยสี่สิบเพื่อ
หกร้อยสี่สิบเอ้าก็ลงงามอยู่ตัวอาจารย์
อืมแม่ เออ ถ้ามัน พ่อใหญ่มานอนอยู่นี่ พ่อใหญ่มานอนอยู่นี่เพิ่นกะ นั่นนี่เก่าเนาะเพิ่นกะฝันได้ว่าเทวดาบอกเพิ่นกะหนึ่งสี่ศูนย์นี่เอา
เลขเทวดาเทวดามาบอกเพิ่นเกิดหนึ่งสี่ศูนย์ตี
ว้าย แม่น
ป้ามันมาเข่าของอาจารย์หมดตัวนี่
แม่น ว่านผมสิอันผมนอนผมฝันเราเรียกมาผมผมก็ฝันซ้อนกันอยู่สองสามคืนสามคืน คืนที่แรกฝันว่า เขา มาโทรบอกให้ไปรัดเอารถไส้เด้ออยู่หุ่นปากทางโนนงามหุ่นเขาว่าจะข้างเขาว่าจัน
ครับ
เฮ้ยรถไส้ <laughs> รถสิบล้อนะ
ครับครับ
รถสิบล้อ มันก็จะไปจอดไกลแต่ว่าเขาบ่ฮู้จักข้างว่าซั่นเขาลงบ่จักข้างเขามาดิว่าซั่น
ครับผม
เออไปรัดเอาเขาแน่ซั่นเขาแก่ทรายมาถวายตัวแก่มาแตะบึงกาฬ มักหลายคัดมักหลายคันรถว่าซั่นเขาว่า
โอ้แกมาจากบึงกาฬ
เนี่ย
บักหลายขั้นรถ
มักหลายคันรถ
มันหมายความว่า อาจารย์คิดว่าอย่างไรครับในความรู้สึก
โอ้ยก็ ทั้งกันแค่ว่าแกเงินแกทองเขามาให้นะ
โอ้แสดงว่า
ทั้ง
เลขเข้าสิเข่าเลยดินี่เนาะ
ผู้อันผู้เฒ่าเขาเจ้า
ขันมาคิดอย่างหนึ่ง
ทั้งผู้เฒ่าเขาเจ้าโทรมาผมแก่สู้เขาเจ้าฟัง
ครับ
โอ้เขาเจ้าแก่เงินแก่ทองมาให้อาจารย์อาจารย์คือบึงบอกว่าฉัน ว่าจ้าก็เด้อบาทนี่วะ
แสดงว่าโชคลาภมันอยู่นี่ตัวนี้
เออ แม่น เออ
แสดงว่าเขาคักแล้วค่ะนะเด็กเข้า
แม่น เมื่อบาทนี่ขึ้นขึ้นต่อมาอีกมาฝันว่าเขาเจ้าก็มาหลายเนี่ยมาหลายเห็นแตกตึมตึมอยู่นี่ อันนี้ ผู้หญิงผู้หนึ่งนี่บาทนี่พอมาจูงลูกเอาลูกน้อยมา ไม่ยิ่งมากกับลูกน้อย มาแต่ว่าเอาเอา เอาลูกน้อยมาแต่ไหวผู้ชายหนูมีผัวหลายคนหนูเลี้ยงบ่ไหวพะนะ
เอาลูกน้อยมาถวายเอา
เออแม่น
คือเป็นจังซั่นเนาะบัด
ลูกผู้ชายแต่ว่าเอาดิ
เอาแสดงว่าได้แล้วตัวคันนะ
เออ เอาเพราะว่าเขาเลี้ยงบ่ไหวว่าเขามีผัวหลายคนทั้งหลายที่ว่า หนูมีมีลูกหลายคนหนูเลี้ยงบ่ไหวแต่ว่าเพิ่นนี่ว่ามีลูกผัวหลายคนหนูเลี้ยงบ่ไหว
มีผัวหลายคน
แล้วเอาลูกมาให้ผม
เลี้ยงบ่ไหวแต่เอาลูกมาให้
แม่น
โอ้
ก็ผมว่าเอ้า มันคือสิเป็นจังซั่นเนาะมันก็ไม่ได้ต้องหัวเนาะ
มันก็เป็นจังซี่เนาะอาจารย์คันที่เฮามาแปลคันเฮาแปลเป็นตัวเลขอาจารย์คิดว่ามันสิเป็นจังได
ห่วยผมก็สิว่า
สี่กับหนึ่งกับศูนย์
สี่กับหนึ่งนั่นเนี่ยศูนย์นั่นเนี่ยสี่ เรื่องน้อยก็สิเป็นหนึ่ง
พอเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วไม่ยิ่งก็เป็นสี่
แม่นแม่ก็เป็นสี่ แม่น ถ้าพันมือนั่นเนี่ยว่าเขาว่าเขาจะเอามาหลายเอาเล็กน้อยแล้วมาถวาย
อืม
อืม
แสดงว่ามันกับ มาเกี่ยวกับหนึ่งกับสี่เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นผมว่าวันนี้ เมื่อคืนนี่เสียงเด็กเลยเมื่อคืนนี่
ครับ
อ้ามาเจ้าฝันพี่ตะบูฝันเกี่ยวของเกี่ยวของกูสิ เขียนเส้นงัดเส้นเสียใจหมอนเสียงมึงกันนะนี่เป็นเป็นจังไหนนะ ฝันนั่นนี่หว่า
ฝันว่างได้ละอาจารย์
มันวางที่ ฝันว่าเขาเจ้ามาหาไปไปขนเขาเขาล้านไงพอล้านเก่าๆล้านขี่ควายคือสมัยผู้เฒ่าพาเห็นเลยพอ
ครับครับสมัยโบราณ
ไปขนเขาเขาล้าน ไปน้ำเขาอยู่นี่ไปไปเขามาม้วนนั่นไปอยู่ก็ไปขนคนมันไม่เหนื่อยให้หน้ากันเป็นธงยังไงคือสมัยเก่าดูว่า ขนเขาเขาล้านนะคือสมัยเก่ากองย้ายเขาน่ะ
ครับโอ้ ป้าดเอาแสดงว่ามันเข่าตัวสันอาจารย์
เออบ้านนี้ มีหมอหนึ่งก็ ปูปูไปเบิ่งน้ำกินน้ำบ่ไก่หอดเพี้ยนแล้วว่าซั่นเด้ ไปเบิ่งน้ำกินน้ำแน่ไก่หอดเพี้ยนแล้วหมอหนึ่งว่า วันที่พ่อไปแก้ซั่นเนี่ยมันมีแนวแก้อยู่หุ่นว้ายพากินน้ำบ่ได้เด้อโยมสิแก้แก้รวดแล้วว่าไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำได้อยู่แนวกินแต่ว่าก็ความฝันคือความฝันเนาะ
ครับ
เออจะญาติโยมก็บ่ได้อันนั้นดอกว่าเป็นทางดอกความฝันคือความฝันล่ะเนาะ
ครับความฝันก็คือความฝัน
ฝันว่านี่ เขาปั่นเนี่ยกันไม่ได้พูดยังไงพอ ตับนี่เพลอเพเลียนึกเพี้ยนี่เป็นโคตรอยู่ป๊อดผมมาอันนี้ก็บ่แม่นฝันอยู่ฝันกินเนาะอันมันนั่นเป็นว่าความฝันน่ะคือความฝันเนาะอันเสียเสียงเสียงแนวทางนะ
ครับความฝันก็คือความฝัน ครับเสียงแนวทาง
มันนี่ฝันบ่สันนี่เดี๋ยวนี้
ก็เลยฝันบัดนี้แสดงว่าฝันดีตัวใดที่เอาไปเสี่ยงอาจารย์บัดนี้
ฝันเลย ฝัน ก็สุดสุดนี่สุดนี่ล่ะสุดหนึ่ง เนี่ยก็สุดนี่ล่ะสุดหนึ่งสี่ศูนย์กับสิบเอ็ดกับสองศูนย์กับศูนย์สองอยู่นี่
ครับ
เนี่ยสุดนี่ล่ะเพียงสุดนี่โลดเนี่ย
เสียงสุดนี่เลยมันบ่อาจารย์
แม่นเพียงสุดนี่เลย แต่ว่ามื้อแลงนี่
ทั้งเออทั้งอันนี้บ่ทั้งแมวทั้งหยังนี่มันบ่
บ่บ่แมวบ่ได้เชียงแมวแต่ว่าแมวของเขาจับได้แล้วบ่ต้องไปยุ่งกับเขานะ
โอ้แมวบ่ได้เที่ยว โอ้บ่หยังเขาเขาเดี๋ยวพับเอาน้อยอาจารย์เนาะ
อืม เออแมวบ่ต้องอันแมวแมวเขาก็ได้แล้ว
อืมพับไว้จังซี่
เออเขาจับออกมาแล้วเขาเชียงกระซุ่มนี่ล่ะสุดนี่ล่ะ อืม
นี่เนาะชุดที่เสียงเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ชุดที่เสียงพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อืม อืม
หนึ่งสี่ศูนย์
แม่น
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ฝันดีครับ
อืม
แล้วก็เลขทูบน้ำน้อยจานเนาะศูนย์สี่แปด
แม่น อืม
ก็มาลงที่สี่ศูนย์คือกันแปดสี่ศูนย์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
อืม เอาพ่อบัดนี้ มีผู้หญิงผู้หนึ่งคนฝันสู่ผมฟัง มื้อนั้นหัวหมูเอาไปปงบามาแล้วเอาไป
บ่ชัดเดี๋ยวสิไทยเดี๋ยวฟังเอาเด้อครับเพราะว่าสัญญาณบ่ดีเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไหว้ไม่พอละไปไหว้แล้วๆเขาเจ้าของหัวหมูมาคั่วเป็นมีบุญพร้อมแม่นบ่
ครับ
มาคั่วก่อนยามขึ้นเราไปนอนฝันเป็นหัวหมูไปหาเราเป็นหัวหมูท้องว่าซั่น
เป็นหัวหมูท่อง
เป็นหัวหมูท้องแต่ว่ามีเลขศูนย์สี่แปด
นี่เลขศูนย์สี่แปดพี่น้องฟังเอาเด้อครับภาพอาจสิบ่ชัดเพราะว่ามันเน็ตบ่ดีครับอยู่นี่
มัน มันก็เข้ากันกับเลขจุดธูปนี่ตัวพอศูนย์สี่แปดนั่นบ่ล่ะจะว่า
ครับศูนย์สี่แปดตัวนี้ครับเลขทูบศูนย์สี่แปด
อืม
เดี๋ยวแอดซีอ่านให้ฟังนะครับเลขที่อาจารย์เอาไปเสี่ยงหนึ่งสี่ศูนย์
อืม
แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองศูนย์ ศูนย์สี่แปดแล้วก็สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์เท่านี้ครับ พี่น้องเขียนไว้เด้อครับเขียนตามคำบอกไปก่อนครับ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ศูนย์สี่แปดแปดสี่ศูนย์กับสี่ศูนย์ครับ
อืม
ครับเพราะว่าภาพบ่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับฟังตามคำบอกเอาครับ เอาอีกครับ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์อันนี้เป็นชุดแรกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตอนเริ่มแรกเลยคือคือศูนย์หนึ่งสองกันละ
ตั้งแต่เริ่มแรก
เริ่มแรกคือศูนย์หนึ่งสองเลย
มาแบบเดียวกันเล่นบ่ครับ
มาแบบเดียวกันเลย
ฟังไว้เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคือกันกับงวดศูนย์หนึ่งสองแล้วว่า
อืม อืม
ฝันลักษณะคล้ายๆกันเลยว่าท่าน
อืม
คิดว่ามาแล้วเราว่าท่านอาจารย์เราคิดเนาะ
อืม แม่น แต่ว่าก็อยากขอแก้ตัวนี้มาเนี่ยถ้าขอแก้ตัวนี้แน่เพราะว่าเขาเจ้าโทรมาถามหลาย
ครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเด้ออาจารย์
ข้องใจ ข้องใจเลขตัว สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์หก สี่ หก สองศูนย์แปดสองศูนย์นี่เป็นเลขธูปขอน้ำปูฤาษีนี่ขอน้ำปูฤาษีบุญมี
หกสองศูนย์ แปดสองศูนย์
แม่น
มาลงท้ายสองศูนย์คือกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแต่ว่าเลขธูปขอจูดน้ำปูบุญมีมือมือต่องวด
หนึ่งต่องวด
สเมื่อกี้สมองเลขออกนะ
โอ้ที่อาจารย์ว่าให้ฟังว่ามี
อืม อืม
ผู้เพิ่นว่าให้อาจารย์จุดธูปให้บอกครับ
แม่นแม่นแม่น
หลังจากเลขออกแล้วครับ
แม่นแม่นอันเขาเจ้าของใจเขาเจ้าโทรมาถามหลายก็
ครับอันนั้นว่าเป็นเลขฝันนะครับเลขเพิ่นมาให้อาจารย์จุดธูปให้ครับ
ให้แก้ บ้านนี้แก้บ้านนี้แก้บ้านนี้ อืม
ครับคุณสายสุนีบอกว่าไม่ชัดครับ
<laughs>
สัญญาณภาพมันบ่ดีครับนอกมันอาจจะเป็นน้ำเน็ตเด้อครับ
อืม อืม
เอาอย่างสี่ครับเขียนตามคำบอกครับ หนึ่งสี่ศูนย์
อืม
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ศูนย์สี่แปด สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์ครับ
อืม อืม
แปดสี่ศูนย์
ศูนย์สี่แปดนี่แม่ออกฝันว่าเห็นเป็นหมูเห็นเลขในหัวหมูหัวหมูเป็นหัวหมูท้อง
อืม
แม่ออกเขาเจ้าเห็น
ศูนย์ศูนย์สี่แปดนี่บ่ครับ
แม่นมันมาตรงกันกับเลขกันนี่เด้ธูปปงบานี่เด้
ครับตรงกันกับเลขธูป
ธูปธูปเลี้ยง เออ
ตรงกันกับเลขธูป
แม่นมันก็กลับกันเนาะเออครับ
ครับมันกลับกันแต่อยู่อยู่ที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่คือเก่า
แม่น
คือเน้นๆกับสี่ศูนย์ศูนย์สี่คือเก่าแหละครับพี่น้องครับ
อืม
เน้นที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม สองศูนย์เนาะ
ครับ
มาผู้มากเออแล้วแต่ผู้มากก็ดีผู้ อืม
แล้วก็ฝันดีตลอดตั้งแต่ ปล่อยเลขชุดนี้ไปมันว่าอาจารย์
แม่น อืม
เดี๋ยวสิบอกพี่น้องเด้อครับสิว่าตามคำบอกให้ฟังครับหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ศูนย์สี่แปด สี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ เขียนท่านอยู่ตีเนาะครับ
อืม
เพราะว่าภาพขันภาพบ่ชัดก็ได้แกหูอยู่ว่าภาพบ่ชัดแจ๊กเทียมาถ่ายทำอยู่นี่เพราะว่า ที่เป็นน้ำเน็ตครับแต่ว่าบ่เป็นน้ำกล้องเพราะว่าเพราะว่ากล้องโทรศัพท์นี่ถือว่า
<laughs>
คักเติบอยู่
ขึ้นเน็ตบ่ดีอยู่นี่ขึ้นเน็ตบ่ดีอันใดคือกันเบิดเออ
ครับ กล้องโทรศัพท์นี่คิดว่ามาตรฐานอยู่
แม่น แม่น แม่นเออ ขึ้นเน็ตบ่ดี
ครับพี่น้องก็
อืม
แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับไปขยายเบิ้ง
แม่น
กล้องไม่ชัดเลยจ้าครับ
อืม
มันเป็นที่เน็ตเด้อครับคุณ คุณนายเนาะครับ เป็นที่มันเป็นที่เน็ตว่าเป็นที่กล้องครับคุณสายสุนี สองสามตัวเลขอะไรคะ สามตัวเลขสามตัวนะครับเลขนิมิตของพระอาจารย์หนึ่งสี่ศูนย์ครับ หนึ่งสี่ศูนย์ สองตัวก็มีหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์สี่ศูนย์ครับ เลขทูบครับเลขทูบมันมีศูนย์สี่แปด กับแปดสี่ศูนย์ครับ
อืม
ที่เอาที่อาจารย์เราเอามาลงไว้เพราะว่าจดออกมามันเป็นเลขตัวเดียวกันนะว่านั้นจังไดก็มาลงสี่ศูนย์คือเก่าว่าสั่นครับ
แม่ <laughs>
อาจารย์เราก็เลย
อืม
เอาชุดนี้มาลงไว้ครับ
เดี๋ยวนอนอยู่เฮียนกับบ้านเลขที่สี่ศูนย์สี่สิบคือเก่า
ครับบ้านเลขที่ก็เป็นสี่ศูนย์คือเก่า
<laughs> อืม
ทุกอย่างลงลงลงท้ายที่สี่ศูนย์นะครับ
อืม
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิ สิเป็นจังไดเนาะแต่ว่าในในความฝันมันเป็นสั่นนั้นว่าอาจารย์ในนิมิตเนาะ
แม่น แม่นในความฝันเป็นจังซั่น
ครับ
อืม
คุณเรดมีบอกว่าสวยศูนย์สี่แปดค่ะว่าสั่นครับโอ้ให้โชคดีนะครับสาธุสาธุ
อืม สาธุสาธุอืม อืม
คุณนาทีบอกว่ามักว่าสั่น
<laughs> เออมากะจัด เออจะรับใจไฟใจมัน บ่มากะตัด มากะจัดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็มีเท่านั้น อืม
คุณสุนิสาบอกว่าภาพไม่ชัดครับ อันนี้มันก็เป็นที่เน็ตเด้อครับเป็นที่เน็ตของ
อืม แม่น
เดี๋ยวนี้แหละครับพอสัญญาณมันบ่ดีครับ
อืม
เปลี่ยนมาหลายค่ายแล้วเน็ตก็ได้คิดว่ามันเป็นน้ำ
<laughs> บ่มันเป็นบ่เป็นน้ำสัญญาณอยู่วัดเฮานี่บ่มี
นั่นวัด ครับ สัญญาณวัดเฮาเนี่ยมันอยากอับสัญญาณอยู่
เออ แม่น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 อืมต้นไม้มันหลาย
ครับมันเป็นวัดป่าเนาะอาจารย์เนาะ
เอาง่ายๆถึงมันจะไกลอำเภอ
ครับมันก็ไกลอำเภอก็ที่จริงครับ
อืม บ่มีเสา
ครับแต่ว่าถ้าไปวัดกุดแฮชัดเถอะดิ
เออมันอันมันมันไปย้อนไปทางอำเภอพิบูลแล้ว
ครับ
มันเลยสัตว์
ไปวัดกุดแฮเนี่ยชัดดีอยู่
แม่คนเขา คนเขาเขาเขาล้านใหญ่นั่นเหรอวะ
ครับ
เออคนเขาเขาล้าน ม้วนน่ะม้วนพาไปพ่อได้บุญได้กุศลมันว่า ก็เลยไปน้ำข้าเจ้า โอ้ล้านบางไงหน้าทุ่งบางไง
อืม
เออ มันขนจนแล้วพุ่นละ
แต่ค้นจนแล้วที
พระเจ้าเฮ็ดรอบรอบบักย้อยบ้านนี้กันไอ้มีผู้ผู้หนึ่งมาย่างมาบอกป้าปูปูเขาย่างไอ้เบิ้งเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นว่าท่าน อันพาไปแก้ว่าท่านเพิ่นว่าเอ้าแก้เจ้าก็แก้รวดพาแก้น้ำบ่ได้เด้อว่าท่าน <laughs> เออพาไปแก้ว่าท่านไปแล้วเขาเจ้ามัน มันคาเนื้อมันเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหนังบ้านนี่ เนื้อมีแต่กล่องใหญ่ๆพอ อืมอุ้ยเราพูดเนี่ยเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดเนาะ
ครับ
เออกันเขาเจ้าก็มาเฮ็ดใส่เพี้ยนอยู่นี่ล่ะ ในความฝัน
เขาเจ้าก็มาเฮ็ดใส่เพนติ
แม่น
โอ้แสดงว่า
ในความฝัน
มาแล้วล่ะเลขเฮาอาจารย์แต่ว่าจักสิแม่นคู่ใดเนาะอยู่ในนี่ก็บ่หลายคู่
อืม บ่หลายครับบ่หลาย อืม
มีสามคู่เนาะ
แม่น
ขันตัวเน้นๆก็มีสามคู่มีหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่ศูนย์
อืม แม่นอืม
ก็ลองสับเบิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ลองไปสับเบิ่งเด้อครับหนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สี่แปดแปดสี่ศูนย์ก็อยู่นี่แหละ
แม่น
เพราะฝันแบบนี้น่าจะอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์แล้วว่าฝันลักษณะเดียวกันกับศูนย์หนึ่งสองว่าสัน
อืม
แน่นว่าอาจารย์
แม่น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 
ฝันลักษณะเดียวกันเลยว่าสันครับคือจังเลขอยู่แล้วเนี่ยว่าสันแล้วว่า
อืม อืม แม่น
ก็แสดงว่าสิอยู่ตัวมืออื่นก็สิรับทรัพย์แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อืม แม่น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  อืม
หรือว่าพี่น้องอยากจะโทรมาคุยกับอาจารย์ก็ได้เด้อครับ
อืม
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าเอาก็ง่ามอยู่ด้วยละเลขโทรศัพท์ก็ได้เจ็ดสามห้า
<laughs> เอ้ย เกสามหาเลขฟูฤาษีตัวนี้ <laughs> เออแม่นอืม
เลขผู้ฤาษีดำอาจารย์ เจ็ดสามห้านี่ที
อืม แม่น อืม มักผมมักได้บ่คือหมู่เด้ <laughs> มักได้เลขบ่งาม
แม่นอาจารย์ได้เลขบ่งามเต้นออกออกสู้เทีย
<laughs> อ๋อคือที่
สรุปท้ายคลิปก็คือตัวเลขแนวทางของน้องแมวของพระอาจารย์เด้อครับยานพี่น้องลืมครับแอดก็เลยเอามาแนบถ่ายให้เบิ่งครับ หกหกเก้า สามหกสามเจ็ดศูนย์สามครับส่วนตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์กับพี่น้องก็คือสิพ่อจำได้เนาะครับหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองศูนย์ สี่ศูนย์ครับ เลขทูบก็มีศูนย์สี่แปดแปดสี่ศูนย์ครับ เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เอาครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเท่านั้นครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ แอดกศิลาพี่ลาน้องตรงนี้ครับให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีให้รวยๆอย่างนี้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ